สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยู่กับพวกเรา
อยู่กับพวกเรากลุ่มกินแกบ ดิฉันเด็กหญิงเนตรนภาคงสามหมอ และ
ดิฉันเด็กหญิงราตรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงรัตนากรมีจัตุรัส
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงรุ่งทิวาพงศ์สุข
นี้พวกเราจะมาแนะนำวิธีการเลี้ยงปลาดุกค่ะ
และขั้นตอนการให้อาหารมีดังนี้ค่ะ และวิธีการให้อาหารปลาดุกมีดังต่อไปนี้นะคะ
ใช่เลยค่ะ การให้อาหารปลาดุกนะคะเราก็จะแยกตัวของปลาดุกนะคะ ตรงนี้ตัวเล็กค่ะ ตรงนู้นตัวใหญ่ค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ปลากินกันค่ะ
ถ้าปลามีมากก็ให้มากนะคะ แต่ถ้าปลามีน้อยก็ให้น้อยค่ะ เดี๋ยวน้ำจะเน่าเสียค่ะ
แล้วเราก็เปลี่ยนน้ำอาทิตย์ละครั้งนะคะ เดี๋ยวน้ำจะเป็นสีเขียวค่ะ เดี๋ยวปลาจะตายค่ะ
และเชิญดูวิธีต่อไปได้เลยค่ะ และขั้นตอนการจับปลาดุก มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง เตรียมอุปกรณ์ เช่น สวิง
สอง
กระคุ
ตะคุ เด็กๆ
ไปให้เราให้อาหารล่อมันแล้วก็ตักขึ้นค่ะ เตรียมอุปกรณ์ เตรียมอุปกรณ์เช่นถังน้ำค่ะ แล้วก็จับใส่ปลาค่ะ ขั้นตอนเราต้องมีผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ไม่งั้นปลาจะ
หลุดมือ
หลุดมือ และให้วิธีคำแนะนำได้ค่ะ มีผู้ใหญ่แนะนำนะคะ ไม่งั้นปลาจะตายได้ และก็ทิ่มตัวเราได้มีแผลเกิดขึ้นค่ะ และขั้นตอนการทำอาหารมีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เตรียมปลาไว้ล้างทำให้ความสะอาดค่ะ
สอง นำปลาไปสับเป็นชิ้นเพื่อนำไปปรุงอาหาร
ถ้าจะทำอาหารต้องมีผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองคอยแนะนำวิธี และถ้าดีที่สุดคือให้ผู้ปกครองแนะนำวิธีการทำเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองค่ะ
และอันนี้คือวิธีฆ่าปลาค่ะ เราจะใช้ทุบหัวเพื่อที่ให้ปลาตายค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 พี่เขาต้องเอา
ประโยชน์จากปลาดุกคือ หนึ่ง โปรตีน สอง วิธีการเลี้ยงปลาดุกที่ถูกต้อง
สาม เป็นเศรษฐกิจพอเพียง ลดค่าใช้จ่ายภายในโรงเรียน นำไปทำอาหารกลางวันได้
สี่ ปลาดุกเป็นอาหารที่ทุกคนรับประทานได้
ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเราด้วยนะคะ อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ให้พลาดชมคลิปต่างๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ